สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าตรู่ของ ด้านหน้าของวัดปู่ผาแดงอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลได้มา กลับมาเที่ยวบ้านเกิดครับ พาลูกๆมาเที่ยวหาปู่ย่าตายาย นั่นนะครับ ด้านบนนั่นนะครับ ตอนเช้ามืด ของ วัดปู่ผาแดงแห่งนี้ครับ บรรยากาศยามเช้าของ ชนบท บ้านนอกครับผม ทั่วไป ควันไฟกุยๆ นี่บรรยากาศโดยทั่วไปของวัดปู่ผาแดงนะครับผม ที่เห็นบนยอดนั่นนะครับ ที่ มีการสร้างสถูป ไว้บนยอดเขาเป็น สิบสิบสถูปนะครับ ที่เป็น unseen ของจังหวัดลำปางแห่งหนึ่งนะครับอยู่ด้านบน ตอนนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ครับ จะยังไม่มองเห็นเพราะมีหมอก บังจางๆอยู่ครับ ภูเขานี้ต้อง มีรถ เฉพาะขึ้นนะครับ จะมีรถ ทางวัดที่อยู่ด้านล่างนี่คอยรับส่ง นักท่องเที่ยวขึ้น ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ในวัดนี้ ในจุดนี้นะครับ ก็คือข้างบนนั้นก็มีรอยพุทธบาทครับ แล้วก็มีสถูป ส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นวัด เฉลิมพระเกียรติครับ เขานี้จะสลับซับซ้อนครับ ตรงข้ามที่เห็นลิบๆนั่นก็จะเป็น เขต จังหวัดลำพูนอำเภอแม่ทาครับ ข้ามไปก็จะเป็น ส่วนด้านข้ามของวัดปู่ผาแดงตรงนี้ก็จะเป็นในเขตของอำเภอเมืองปาน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเขตอำเภอแจ้ห่มครับ ส่วนด้านเหนือลิบๆนั่นนะครับ จะเป็นส่วนของ อุทยานน้ำตกแจ้ซ้อนครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ เขตโน้นก็จะติดกับเขตเชียงใหม่และเชียงรายนะครับผม นั่นคือในส่วนของ เขตติดรอยต่อของวัดเฉลิมพระเกียรติหรือวัดปู่ผาแดงแห่งนี้นะครับผม นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆครับ ผมตัดมาให้ดู วิวสวยๆในยามเช้าของที่นี่นะครับว่า จะสวยสดงดงามแบบไหนครับ นี่คือ บรรยากาศโดยทั่วไปครับ ด้านล่างก็เป็น ไร่ข้าวโพดครับ เพิ่งกำลังจะ ปลูกกัน เยอะแยะไปหมดนะครับ หมอกจางๆที่ด้านหน้าของวัดปู่ผาแดงครับผม ครับ บรรยากาศ โดยทั่วไปณวันนี้ครับ เป็นภาพ ดูนะครับความสวยงาม วันนี้หมอกลง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ปกติก็จะเยอะกว่านี้ครับวันนี้อากาศ สบายสบายเย็นกำลังดีครับ18 องศาครับที่นี่ครับ ดูนะครับความสวยงามของวัดปู่ผาแดงครับที่อยู่ด้านบนนนนะครับ ครับ วัดปู่ผาแดงจะอยู่ด้านบนครับรอยพระบาท ด้านบนครับ ครับดูนะครับ ก็จะสายผมจะพามาเยี่ยมชม อีกนิดหนึ่งในความงามของวัดปู่ผาแดงแห่งนี้นะครับ ครับ คลิปเยี่ยมชม ในส่วนของวัดปู่ผาแดง อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามไลค์ติดตามแชร์ ในบรรยากาศยามเช้าของวัดปู่ผาแดงแห่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับ วัดปู่ผาแดงอำเภอแจ้ห่มครับผมขอบคุณครับ